สวัสดีค่ะ นี่มาเดินจับเราเนี่ย
อย่าเชียวอย่ากระโดดเกาะเชียว
ลุงจิมมี่อุตส่าห์อาบน้ำให้ <laughs> อยู่ได้ไม่กี่วันนะครับ
ที่บ้านค่ะ
ครับสงสัยจะได้อาบใหม่นะนิกกี้นะ
สอนยาง
เจ้านิกต้องให้โจ้พาไปอาบน้ำใหม่ครับ อยู่บ้านก็อาบให้ประจำอยู่ครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะครับ อย่าหยอกกัน
ไปกันไปกัน
การฝึกซ้อมนะครับ นิกกี้ออกมาเร็ว ออกมา อันนี้ก็การฝึกซ้อมนะครับก็อยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า นะครับเป็นช่วงหัวค่ำนะครับ ซ้อมด้านหน้า
มึงอยู่กับไปเรียน
ให้อมอยู่ไม่ได้
เรียนประถมให้ได้เป็นที่หนึ่งเรียนที่สอง
แต่ว่าธรรมดาเขาจะไม่ ข้างนอกอาจจะแข็งๆเหมือนกันข้างในเขาเป็นคนใจอ่อนใจดี
อันนี้ ป้าแต๋นเอาอะไรล่อครับถึงยอมเดินให้ครับ
เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วลูกป้าจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าทำตามคำสั่งพ่อแม่อยู่
อ๋อ
คือไม่ใช่ว่าออกนอกลู่นอกทางแบบ
ครับ
แบบน่ากลัวอะไรเงี้ย
อ๋อ
แค่อยู่ที่ว่าถ้าพ่อแม่บอกก็ทำ
จะได้กล้าแสดงออกครับป้า
หามุมไม่เจอ ได้หรือยังได้หรือยังได้แล้วได้แล้ว
ไม่ค่อยขัดพ่อแม่มาถึงนานยังถึงเลยแบบไม่ต้องอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ก็ข้างในก็คือ อ่อนโยน
เป็นการเดิน
เดี๋ยวเดิน finale รอบหนึ่ง
เป็นการเดินแบบครั้งแรกนะครับของน้องโอมน้องน้ำมนต์นะครับ <laughs> โอเคนะครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ